ดี ดี สวยฟัง เข้าวง สวยเยี่ยมลูกสุดท้ายโอเคนี่ครับคนวอลเลย์บอล สวยเข้าฟัง อืมนี่ครับ ตั้งมือหน่อยเปิดมือตั้งตั้ง เออ สวยนะเนี่ย สวยเห็นไหมบังหน้าดี สวยเข้าฟ่าง อืมนี่ครับ ยกหน่อย ดี เพิ่ม เพิ่มแรงหน่อย สวยใจเย็นใจเย็น ดี ดี ใช้ได้เพิ่มแรงนะ ดีบางหน้าดี ลองโทรไปดิมันมีอยู่ ถ่ายรูปเอาเฉยๆเราแค่เอาเกียรติใช่ไหม ข้าวฟ่าง ลูกนี้สวยข้าวฟ่างเยี่ยม อืมลูกถ่ายดีครับ เสียนเหรอ สวยฟ่าง เข้าวง เยี่ยม อย่างน้อยคุมคุมโซนนะครับ ลูกนี้ อืมก็ยัง เกือบดี ดี แรงไปหน่อย โอเค ดี แรงไป ครูฝ้าย โค้ชวอลเลย์บอลครับ มาลองโยนเปตองดู ฝ้ายเอ้ย น้ำหนักดีอยู่ครูฝ้ายลายตรงอยู่ ครูฝ้ายเบาไปหน่อยลูกสุดท้าย <laughs> โค้ชวอลเลย์บอลแต่มาลองโยนเปตองดูครับ ลูกนี้ ไม่ถึง <laughs> ครูฝ้ายครับ ลองดูครับ เฮ้ย สวย วางดี ลูกนี้เบาไปหน่อย เพิ่มน้ำหนักอีกนิดนึง สวยเยี่ยมลูกสุดท้ายโอเค นี่ครับโค้ชวอลเลย์บอลมาลองโยนเปตองดูครับ บ๊ายบาย <laughs> ไปแล้ว